ทางด้านของฝากฝั่งรัฐบาล โดยนายพงเทพเทพกาญจนานะครับก็ต้องการให้กกต.จัดการเลือกตั้งนะครับเพื่อให้มีสสครบร้อยละ 95 ภายในวันที่ 4 มีนาคม เพื่อให้สามารถเปิดประชุมรัฐสภาได้เป็นครั้งแรกภายใน 30 วัน นับจากวันเลือกตั้งครับ นายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าประเด็นที่บางหน่วยไม่มีผู้สมัคร หรือบางหน่วยไม่สามารถเปิดลงคะแนนได้และประเด็นหน่วยเลือกตั้งที่ไม่ได้เปิดให้ลงคะแนนหรือลงคะแนนได้ไม่ครบทั้งสองแบบ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ต้องกำหนดวันลงคะแนนเลือกตั้งใหม่ในหน่วยเลือกตั้งเหล่านี้โดยเร็วตามกฎหมายเลือกตั้งและตามระเบียบของกกต.โดยให้กำหนดวันลงคะแนนภายใน 7 วันนับแต่วันที่เหตุที่ทำให้ลงคะแนนไม่ได้สิ้นสุดลง นายพงเทพกล่าวอีกว่าประเด็นเขตเลือกตั้งที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเข้าไปสมัครไม่ได้เป็นหน้าที่ของกกต.ที่ต้องจัดการให้เปิดรับสมัครใหม่และจัดให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งโดยดำเนินการได้หลายวิธีรวมทั้งใช้บทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งมาใช้บังคับ ประเด็นเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครคนเดียวและได้คะแนนน้อยกว่าร้อยละ 20 ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นหรือน้อยกว่าจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนกกต.ต้องประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ โดยให้รับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตในเขตเลือกตั้งนั้นใหม่ ประเด็นกรอบเวลาในการจัดการเลือกตั้งกกต.ต้องจัดการเลือกตั้งเพื่อให้มีสสอย่างน้อย 475 คนหรือร้อยละ 95 ภายใน 30 วันนับแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ซึ่งก็คือวันที่ 4 มีนาคมเพื่อให้มีสมาชิกครบจำนวนที่ต้องเปิดประชุมสภาในครั้งแรก ส่วนสสที่ยังขาดอยู่ไม่ถึงร้อยละ 5 22 กกต.ก็ต้องจัดการเลือกตั้งให้ได้ครบทั้งหมดภายใน 180 วันครับ ส่วนทางด้านนายบรรหารศิลปะอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาระบุว่ารัฐสภาต้องเปิดประชุมภายใน 30 วันตามที่รัฐธรรมนูญระบุไว้ จึงอยากฝากให้กกต.เร่งพิจารณารับรองสสให้ครบร้อยละ 95 ก่อน ซึ่งตามประเพณีที่ผ่านมาอาจจะให้รับรองไปก่อนและให้มาสอยทีหลังเพราะประชาชนตั้งความหวังไว้มากเพื่ออยากให้มีรัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหาครับ